วันนี้ได้มาร่วมงานเพราะความเบ้าหน้าเราเกาหลีนะเราก็เลย
ความมั่นน่ะเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคือเสียงเสียงพี่ๆเข้าหมดเลยใช่ไหมเออน่ารักดีครับผมก็ก็มาร่วมงานครับผมก็ คือตอนนี้มีแคมเปญแบบดินเนอร์กับ ห้าสิบเซเลบ
เออ
อะไรอย่างนี้ก็ก็อยากจะเชิญชวนมาเดินกันครับเพราะว่าห้างเขามีอะไรที่แปลกใหม่เยอะมากขนาดห้องน้ำมีห้องอาบน้ำเลย
มี recommend ร้านไหนพิเศษไหมคะอาเล็ก
เออ
จริงๆก็ยังไม่ได้ชิมเลยครับแต่ว่าก็จะมีร้านอาหารของเราแบบซูเปอร์สตาร์เกาหลีมาเปิดด้วยอะไรเงี้ยก็น่าสนใจมาก
ส่วนตัวชอบไปเที่ยวเกาหลีอยู่แล้วด้วย
ๆก็ มีบ้างครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับชอบขนาดนั้น
อืมตอนนี้ก็ถือตอบโจทย์เนาะคนที่แบบข้างใครเกาหลี
ใช่คนที่ชอบเกาหลีคนที่ชอบแบบศิลปินเกาหลีชอบซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยกอบลินหรืออะไรเงี้ย
เออ เราก็รู้จักอยู่เนาะอ่า
อ่าเข้าเรื่องเลยค่ะ
อ่าคุณแม่
อเล็ก ล่าสุด
ครับ
แฟนแมนตอบโต้กับพี่จอยบ่อยขึ้นช่วงนี้คุยกันบ่อยขึ้น
ก็ไม่เราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรกันขนาดนั้นครับผมก็อย่างรูปที่ไปคอมเมนต์ก็คือก็ไปแซวเฉยๆเออเขาใส่กางเกงแบบเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ก็ไปแซวขำๆเพราะปกติพี่จอยเขาจะไม่ได้แต่งตัวอะไรแบบนี้ไงเราเห็นแล้วก็เออแปลกตาเราก็ไปแซวเฉยๆครับผม
Return
คือเราก็ ยังก็ยังมีคุยคุยกันบ้างอย่างเมื่อวานเล็กไปดูไปดูหมาที่เลี้ยงมาก็แบบส่งมีส่งรูปไปให้ดูหรืออะไรเงี้ยเราก็คุยกันคุยกันบ้างปกติครับผมอืม
อืมถือว่าคุยกันมากกว่าเดิมไหมคะก่อนหน้านี้ที่หายหายไป
จริงๆก็ก็เราก็คุยกันแบบสารทุกข์สุขดิบอยู่แล้วครับผมอืม
อย่างก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องพี่จอยกับพี่น็อต
กับ น็อตเออเราได้ให้กำลังใจเขาบ้างไหม
ไม่ได้ทราบเลยครับผมอืมไม่มีไม่ได้เล่าให้ฟังแต่ก็ไม่น่ามีอะไรหรอกพี่จอยเขาเก่ง
เออ เออ
อืม
เราเราเป็นห่วงเขาไหมแบบเขามีข่าวแบบเออแบบอีกฝ่ายแบบไม่อยากร่วมงานด้วยเลยอย่างเงี้ย
ด้วยอะไร
ก็เป็นกำลังใจให้เรากันครับผมเพราะว่าเพราะว่าก็เป็นดูอยู่ตรงนี้เรียกว่าทุกคนนักแสดงหรือดาราทุกคนก็ต้องโดนอะไรแบบเนี้ยทั้งทั้งที่จริงแล้วคงไม่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเขาเลยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่พี่จอยคงไม่ได้คิดมากอะไรหรอกเรียกว่า
อืม ร่วมงานกับพี่น็อตไม่ได้มาร่วมกับเราก็ได้เนาะ
ใช่
<laughs>
สบายหมายถึงเล็ก
อ่าหมายถึงอเล็กเอง
ได้เล็กร่วมงานกับทุกคนได้หมดเลยครับผม
เออ
แต่กับพี่ๆเนี่ยไม่อยากร่วมแล้วมาถึง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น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 เห็นหน้าก็ชื่นใจแล้วเนี่ย
เอาไงกับพี่จอยล่ะกับพี่จอย
อะไรนะครับ
กับพี่
ก็ยังไม่มีครับตอนนี้ไม่มีด้วยความช่วงนี้เล็กก็ไม่ได้มาเจอพี่ๆด้วยเพราะว่าเพราะว่าเล็กเองก็ตอนนี้ถ่ายละครสามเรื่องเลยครับผมแล้วถ่ายละครเจ็ดวันนานๆที่จะมีโอกาสได้มาออกอีเวนต์อะไรเงี้ยครับ เล็กไม่ทราบครับปกติปกติพี่กรณ์ผู้จัดการเขาจะบอกเฉพาะงานที่ confirm หรืองานที่ได้ไป เพราะฉะนั้นเล็กจะไม่รู้ว่าเอ่อไม่ค่อยรู้ว่าแบบมีงานไหนติดต่อมาหรืออะไรอย่างนี้
อ่ะ
ยินดีรับครับ
แต่ละ
ก็เรียกร้องแต่แต่ถ้าเกิดเจ้าของงานเรียกร้องเราถึงจะได้มาไง
อ่า
เออก็ก็เขาก็มีเรียกร้องกันบ้างแหละครับ แต่ว่าก็ก็ยังไงก็รอโอกาสให้มันเหมาะเจาะคิวชนกัน หรือมีงานที่เขาอยากจะจ้างเราก็ยินดีครับผม
อืม
ล่าสุดเห็นใน story เรามีคนไปเห็นเราแบบว่าไปล่องเรือกับมะปราง
ถ่ายละครถ่ายละครครับผม
ถ่ายละครกันเฉยๆไม่ได้ไปเที่ยวกัน
ถ่ายละครครับผม
ไปถ่ายละครอะไรที่ไหนยังไงคะ
คิวปิดครับผมคิวปิด The Series กามเทพจำแลงที่ ที่ หาดสามพระยาครับ
อืม
แล้วมันมันมันสวยดีเราก็เลยถ่ายลง
ได้มาด้วยนะฮะเล็ก
จับตามองอีกแล้ว จากมะปรางก็ถูกจับตามองอีกแล้ว
อะไรนะ คือจริงๆเราก็ไม่อยากโดนจับตาหรอกฮะคือแต่คือแต่คือเราก็อยากโปรโมทละครเนาะแบบเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่า
เอาตรงเลย
เพราะว่าเอาตรงๆเลยนะเพราะว่าแบบเหมือนแบบคือก่อนหน้านี้เราก็โดนเหมือนเราก็โดนโจมตีอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยอยากจะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบละครเรื่องอื่นเราลงโปรโมทแต่แบบละครเรื่องนี้เรากลัวลงไปแล้วเดี๋ยวโดนโดนด่าอีกหรือเปล่าแต่ว่าก็ ก็เราก็อยากโปรโมทละครแหละครับก็ยังไงก็เห็นใจกันนิดนึง
กับมะปรางในตอนนี้เขายังโดนแบบกระทรงกระแสแบบ
ก็คงไม่มีแล้วแหละครับก็อย่าให้มีอีกเลยเนาะมันไม่มีอะไร
อืมเรากับมะปรางก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรเนาะ
ครับผม
เออแค่เพื่อนกัน
ค้ำ
ใช่
ค้ำลงไปทำอะไรมา
ครับมันก็อยากเออแบบเห็นคือไม่ได้อะไรหรอกเราก็เป็นคนเป็นผู้ชายมานะไม่ค่อยดูแลตัวเองอายุขึ้นอายุมันเยอะขึ้นแล้วครับผมมันก็เลยแบบฟื้นตัวช้า
นี่เราเป็นห่วงตัวเองไหมเล็ก
<laughs> ก็มีบ้างแต่ว่าแต่ว่า ผู้ใหญ่หลายคนก็บอกว่าพอมันคล้ำมันมันคล้ำลงมันไม่ขาวจั๊วเหมือนเมื่อก่อนมันเวลามันเข้ากล้องมันก็สวยดีอะไรเงี้ยเราเองก็ไม่ได้คิดว่าจะต้อง ต้องขาวขนาดนั้นมันเดี๋ยวก็โดนหาว่าไม่แมนอีก
ก็เลยจะใช้เทรนด์ผิวสีนี้ไปตลอดไปหรือไง
ก็แต่ว่าเล็กว่าเชื่อมันก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้เล็กถ่ายละครทะเลบ่อยครับผมมันก็เลยมันก็เลยคล้ำลงประกอบกับไม่ค่อยได้ดูแล
ส่วนตัวเรา อืมเราชอบไหมผิวสีแทนเลยยังไง
ก็ก็ชอบนะครับแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าเข้ากับตัวเองหรือเปล่า